ครับก็สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะทำการถอดเจ้า ฝาประตูนะครับ นี่นะครับ ก็วิธีการถอดจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ซึ่งขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราสังเกตที่บริเวณ ด้าน นี้ของประตูนะครับ ใกล้ๆหูช้างนี้ครับ จะมีเจ้าตัวกิฟล็อกอยู่1ตัวนะครับ ให้เราทำการใช้ ไขควงนะครับ กดเขาแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการ งัดออกนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ1ตัว หลังจากนั้นนะครับ จะมี น็อตยึดอยู่2จุดนะครับ ก็จะมีจุดที่1นะครับ แล้วก็จุดที่2นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ให้ใช้ไขควงทำการขันออกเลยครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราทำการขันน็อตออกแล้วนะครับ ก็จะได้2ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการ ดึงได้เลยนะครับ ให้เราทำการ ดึงบริเวณด้านฝั่ง ที่เป็นลำโพงนะครับ จะมีล็อกให้เราทำการดึงอยู่นะครับก็ให้เราทำการดึงได้เลยครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากที่เราดึงแล้วนะครับ จะสังเกตว่ามันจะติดนะครับ มันจะยกไม่ได้นะครับ ให้เรามาสังเกตที่บริเวณหูช้างนี้นะครับ ให้เราทำการถอดออกด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากที่เราทำการถอดหูช้างแล้วนะครับ ก็จะสามารถยกได้แล้วนะครับ ก็เราทำการยกขึ้นอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะออกแล้วนะครับ ก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราสังเกตที่บริเวณด้านหลังนี้นะครับ จะมี สายอยู่2เส้นนะครับ ที่เกี่ยวอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็ให้เราทำการถอดออกให้หมดเลยนะครับ ก็หลังจากที่เราทำการถอดแล้วนะครับ ก็จะสังเกตว่า จะมีสายอยู่อีกชุดหนึ่งนะครับ คือสาย control พวกกระจกนะครับ ก็ จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ให้เราทำการ ปลดออกด้วยนะครับ ก็นี่นะครับหลังจากที่เราทำการถอดออกเรียบร้อยก็จะ เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่ายังไงนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านและ ท่านอื่นด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ